สวัสดีพี่น้องประชาชน สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราต้องรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของการยุบพรรคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง คนที่ ต้องรับรู้ถึงความรู้สึก เจ็บปวดในครั้งนี้เนี่ย ก็ไม่พ้นพวกเราที่ถูก วินิจฉัยให้ต้องโดนยุบพรรคเป็นครั้งที่สองแล้ว ซึ่งก็รวมถึงตัวดิฉันเองด้วยนะคะ เรารับรู้ถึงความไม่เป็นธรรมที่มันเกิดขึ้น เรารู้สึกร่วมกับทุกคนว่ามันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น แต่เรา ก็จะไม่ละทิ้ง ความฝัน ละทิ้งภารกิจหน้าที่ ที่เราได้รับมอบมาจากประชาชนทุกคน ตราบใดที่ประชาชนยังอยู่เคียงข้างเรา อยู่หนุนหลังเราให้เราเดินต่อไปข้างหน้า เพื่อทำภารกิจเปลี่ยนประเทศนี้ต่อ เราก็จะเดินหน้าต่อไปค่ะ แล้ววันที่ 9 สิงหาคมนี้นะคะ พวกเรา จะย้ายไปที่บ้านใหม่ด้วยกัน นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอ ค่ะ ก็ต้องขอให้ประชาชนเนี่ยแหละค่ะ ค่ะหลายใครอยากไปด้วยกันไหมคะ ค่ะก็ขอให้ประชาชนก็ร่วมติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเราและพรรคใหม่ของเราต่อไปค่ะ
วันนี้สมาชิกครบ100,000 คนสมาชิก
สิ่งที่อยากจะบอกกับประชาชนทุกท่านอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า
ในวันที่เราถูกยุบ
ในวันนี้ที่เราถูกยุบเป็นวันที่สมาชิก
ครบ100,000 คนพอดี
พรรคก้าวไกลครบ 100,000 คนพอดี เราก็อยากที่จะขอร้อง 100,000 ท่านนะคะให้ไปกับเราต่อในบ้านใหม่บ้านหลังใหม่เราก็จะไปด้วยกันให้มากกว่าเดิมด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ